สวัสดีครับ ผมอภิชิตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำโปรแกรมช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เรากด New Project ครับ แล้วก็ Java คลิกที่ Java Application นะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ เป็นอะไรก็ได้ครับ Shop ก็ได้ครับผม อ่า ทีนี้เราก็กด Default Package ครับ แล้วก็ New เลือก Java Package ครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับเป็น Java Shop ก็ได้ครับ Finish นะครับ กดคลิกขวาใหม่ที่ Java Shop แล้วก็เลือก JFrame Form เอาเป็นออนไลน์นะครับ Finish ครับ นี่เราจะได้สี่เหลี่ยมมาเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราใส่ Label สักสองอัน แล้วก็แบบตั้งชื่อกันนะครับ Online Calculator นะครับ เอาเป็นอ่าเป็นโปรแกรมคำนวณนะครับอ่าอย่างนี้นั่นเองแล้วก็ที่ผมจะใช้นะครับ tool หลักของผมนะมีทำ Panel Scroll Pane แล้วก็เป็นอีกอันนึงจะเป็น FormattedField นะครับ แต่ผมจะใช้คีย์อื่นช่วยด้วยก็คือ เดี๋ยวผมจะใส่ Label แล้วก็ชื่ออ่าอันนี้จะเป็นชื่อนะครับ อีกอันนึงเป็นที่อยู่แล้วกันครับ แล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะใช้สักสามอันพอ อันนึงผมจะใช้เป็นรหัสลูกค้าแล้วกันครับ ทีนี้เนี่ยสองอันแรกอ่ะผมขอปรับขนาดก่อน ทีนี้เนี่ยสองอันแรกนะผมจะใช้แค่ text field นะครับอ่าผิดอันนะครับ เอาเป็นอีกอันนึงผมจะใช้เป็น FormattedField นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าความแตกต่างของมันจะเป็นยังไงนะครับอ่านี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้ formatted field เนี่ย ผมสามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็น formatter factory นะครับ ให้เราตั้งค่าตรงนี้ เพื่อที่จะใส่รหัส สมมุติถ้ามันมีขีดมีอะไรนะครับ นี่จะตั้งอย่างนี้ เราตั้งสักรหัส หก ตัว ผมก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูผลกัน อ่า ลองรันสักรอบหนึ่งก่อน นี่นะครับ ใส่เป็นรหัส หนึ่ง สอง มันจะได้แค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ อ่า นี่จะใส่ได้ หก ตัว แล้วก็มีขีดตรงกลางด้วย อันนี้จะเป็นปกติ โอเคครับ มา แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปก็คือ ผมจะใช้ list box มาเป็นตัวเสริมนะครับ นี่ แล้วก็ใช้ button ด้วย button นี้เอาไว้ calculate นะครับ ส่วนอันนี้จะเอาไว้สำหรับจบการทำงานครับผม อ่า นี่ แล้วก็ผมใช้ radio button ด้วย อันนี้จะเป็นการส่งนะครับ แบบลงทะเบียน แล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบ อันนี้จะแบบลงทะเบียนเนี่ยจะเพิ่มไม่เพิ่มตังค์นะครับ แบบ อี เอ็ม เอส เนี่ยจะต้องเพิ่มเงิน ทีนี้อันนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนไอเทมข้างในนะครับ ให้กด property ครับ แล้วก็กดโมเดลนะครับ เลือกนะครับเป็นจานส้อม ช้อน เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ combo box ผมจะใช้ด้วยนะครับ เอาเป็นตัวเสริมช่วยๆคำนวณหลายๆอันนะครับ เพื่อความซับซ้อนนิดนึง ก็อันนี้อาจจะเป็นจำนวนชิ้นเป็น หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะครับ โอเค ทีนี้ อันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือคร่าวๆโปรแกรมคร่าวๆของเรานะครับ ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้คือการคำนวณเฉยๆครับ อันนี้ทีนี้ผมอ่ะจะใส่ label อีกสักสามตัวเพื่อเอามาแสดงค่านะครับ จริงๆใส่ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เอามาแสดงค่าว่าเนี่ยเออตัวนี้ อันนี้ข้างบนเป็นชื่อลูกค้าที่อยู่แล้วก็ ได้ทำการสั่งซื้อจำนวนเท่านี้ เงินคุณพอไหมประมาณนี้ หลังจากคำนวณแล้วจะขึ้นที่นี่นะครับ ก็หรืออาจจะขึ้นตรงอื่นก็ได้ ตอนนี้คีย์หลักของผมใช้ไปสองตัวแล้วนะครับ ก็คือ formatted field อันนี้ แล้วก็ formatted field แล้วก็ อ๋อ ยังใช้ไปแค่ตัวเดียวเองนี่ เดี๋ยวผมจะทำ panel ให้ดูนะครับ ต่อมา ขั้นแรกการทำ panel ก็คือ การ เราก็กดนี่เฮ้ยขอโทษนะครับสักครู่ อ่า เราก็กดตรงนี้ Control แล้วก็นี่ คลิกติ๊กเลือกมันทุกอันเลย Enclose in panel ครับ นี่คือการให้มันอยู่ใน panel นะครับ นี่ panel ข้อสังเกตของ panel คือ นี่ ลองย้ายดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะจัดหมวดหมู่ให้นะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการย้ายในการอะไรนะครับ ข้างในเราก็สามารถทำ panel ได้อีกครับ ลองดูนะครับไปไหนแล้ว panel สองนี่เราจะย้ายมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราจะเราก็จะเอาสามอันนี้นะครับ ใส่ลงไปปุ๊บมันจะอยู่ใน panel สักครู่นะครับใส่ทีละอันก็ได้ครับผมอ่าเราก็ใส่มันใน panel นี้แหละครับปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราสามารถใส่มันข้างในได้ครับ อันนี้ก็คือหลักๆนะครับของ Panel ส่วนถ้าเกิดอีก tool หนึ่งนะครับ ของเราจะเป็น Scroll Pane นั่นเอง Scroll Pane นั่นวิธีทำก็คือติ๊กเลือกทุกอันนะครับ อ่านี้อยู่ใน Panel แล้ว ไม่ต้องติ๊กเลือกแล้ว เรากด Panel หนึ่งคลิกขวานะครับ เลือก Enclose in แล้วก็มาเลือกที่ Scroll Pane นะครับ อ่า มันจะมาอยู่ใน Scroll Pane เดียวกันแล้วเดี๋ยวลองรันดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย่อ ย่อโปรแกรม ให้มัน อ่า นี่ประมาณ ประมาณนี้ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วลองดู อ่า นี่เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับคือ scroll pane เอาไว้เลื่อนนะครับ สมมติถ้ามันสุดแล้วเราก็เลื่อนประมาณนี้ นี่คือหลักๆนะครับของหน้าตาโปรแกรม นี่ครับ เลือกชิ้นคำนวณ ลงทะเบียนประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของโค้ดกันครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ไปที่โปรแกรมที่เสร็จแล้ว โปรแกรมที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับผมหน้าตา ก็แล้วแต่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วแต่คนทำครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ย อันแรกเรามาประกาศตัวแปรก่อนนะครับ ประกาศตัวแปร เพื่อจะได้ใช้ในทั้งแพ็กเกจนี้แหละครับ ก็เรามาอธิบายเป็นปุ่มเลยนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยปิดโปรแกรมเนี่ยจะง่ายหน่อยจะใช้แค่ dispose นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ clear clear เนี่ย มันจะทำหน้าที่เคลียร์ข้อมูลใน text field นะครับ ทำให้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมติถ้าเรากรอกไปแล้ว ประมาณนี้กดเคลียร์นะหายนะครับ ก็คืออันเนี้ย อันนี้ก็คือจะเป็น text field หนึ่ง text field สอง text field สาม ก็คือทำหน้าที่เคลียร์นะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ปุ่มคำนวณ ปุ่มคำนวณเนี่ย เริ่มแรกมาจะ มันจะมี if นะครับ เป็นเงื่อนไขที่จะให้เราติ๊กว่า ให้เรากรอกข้อมูลให้หมดก่อนนะครับ มันจะทำการเช็ค ถ้าไม่ได้กรอกข้อมูลครบนะครับ โปรแกรมจะไม่ไม่คำนวณให้ครับผม ไม่แสดงค่าออกมาให้ แต่ถ้าเรากรอกครบแล้วนะครับ มันจะมี เราจะทำการรับ อันนี้จะทำการรับค่าจาก text field สาม นะครับ อันนี้คืองบที่ตั้งไว้ ก็คือจะเท่ากับ A นะครับ แล้วก็อันนี้คือสูตรคำนวณของเราก็คือ sum เนี่ยเท่ากับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เนี่ยคือผมทำการรับค่าไว้แล้ว รับค่าก็คือ แอล หนึ่ง ก็คือเป็น list box ครับผม จะเป็นราคา นี่ แอล หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้นะครับ โค้ดจะอยู่ที่นี่นะครับ ส่วน ซี สอง เนี่ยจะอยู่ที่นี่ ให้เลือกตามเคส คือมาจาก combo box ครับ เป็นชิ้น ส่วนอันที่สาม ห้าสิบ บาท กับ ศูนย์ บาท อาร์ หนึ่ง ครับผม จะเป็นส่งด่วนพิเศษกับส่งธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสูตรตามนี้ครับ ผมเอา b เท่ากับ sum ก็เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องงงนะครับว่า sum เนี่ยค่ามันได้เท่าไหร่ก็ให้ b เท่ากับ sum ไปเลย เพราะเดี๋ยวมาใช้บรรทัดถัดไปด้วย ส่วนอันนี้บาทเนี่ยคือค่าที่เราจะเอาไปแสดงนะครับ ว่าเงินเหลือเท่าไหร่ เหลือขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี if มาซ้อนอีกขั้นหนึ่งก็คือเอามาเตือนว่าเงินคุณน่ะ ถ้าเกิดอยู่ในเงื่อนไขเนี้ยคุณยังมีเงินเหลือเท่านี้นะ แต่ถ้าเกิดเลยออกมาแล้วอ่ะ คุณจะมีเงื่อนไขแค่ else แค่ระวังคุณใช้เงินเกินกำหนดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะแสดงขั้นตอนว่าลูกค้าได้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจำนวนกี่ชิ้นนะ รหัสลูกค้าเท่าไหร่ อันนี้คือรับค่ามาจาก JFormatted Field หนึ่ง โดยตรงนะครับ อ่า เดี๋ยวพอมาลองกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่ชื่อเพื่อนผมแล้วกันครับ บุรินทร์ งบที่ตั้งไว้สัก สามร้อย บาทนะครับ Customer Address เอาเป็นบ้านผมก็ได้ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เมืองทองธานีนะครับ อันนี้รหัสสมาชิก สิบสอง ตัวนะครับ ผมกำหนดไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ อันนี้กรอกเพิ่มไม่ได้แล้ว อันนี้จะ format ไป อ่า อ่า อันนี้กรอกเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้จะเลือกของทรงแบบธรรมดาแล้วกันครับ สองชิ้น สามร้อย บาทพอไหม อ่า จะขึ้นว่าคุณบุรินทร์เนี่ยได้สั่งลูกค้า ซื้อปุ๊บจำนวน สองชิ้น จำนวนเงินทั้งหมด อันนี้จะเตือนนะครับ อันนี้เงินคุณเกินละ เก้าสิบแปด บาท ลองเอาไปสั่งสักหนึ่งชิ้นดู โอเค คุณยังเหลือเงินเท่านี้นะครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณให้ ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโปรแกรมการคำนวณนะครับ ว่าจะสั่งของเท่าไหร่ อันนี้คือเคลียร์นะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมครับผม โปรแกรมก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ